ท่านสาธุชนพุทธบริษัท มาตอนนี้ก็ยังพูดถึงเรื่องการก่อสร้างวิหารร้อยเมตรต่อ เมื่อจุไลฟังป้าน้อย ป้าน้อยนามสกุลกันดานะ ก็อย่าลืมว่าชื่อนี้สมมุติขึ้น ถ้าไปตรงชื่อกับของชื่อของไข่และนามสกุลไข่ขอขออภัยด้วย เพราะไม่มีเจตนาอย่างอื่น จุไลยังถามป้าน้อยว่าคุณป้า ที่ในราคาแพงตั้งไร่ละสี่หมื่นบาท แต่ที่ยี่สิบเจ็ดไร่เศษเจ้าของตัดเศษทิ้งไป ส่วนที่เป็นเศษก็ดียกเนื้อพื้นที่อีกสามไร่ ให้กับหลวงปู่ ไม่เอาสตังค์ แล้วก็ที่ทั้งหมดที่เอาสตังค์ก็ลดให้หลายหมื่นบาท ตังค์ก็ลดให้หลายหมื่นบาท อยากจะถามว่า คุณจ่าเนี่ยอยู่ที่ไหน จ่าเพราะ ป้าน้อยก็บอกว่าป้าก็เห็นว่าคุณจ่าเพราะนี่ เคยมาทำบุญที่ศาลาพระวินิต แต่ก็บางครั้งเมื่ออาจารย์สง่าไม่อยู่ ก็เป็นคนอาราธนาพระอาราธนาธรรมแทน <coughs> ก็อยู่ข้างๆกับโรงเรียนนั่นเอง ในการก่อสร้างทั้งหมดป้าน้อยก็บอกว่าลูกหลานรักจำไว้นะ ที่หลวงปู่ท่านประกาศไปสร้างวัดทั้งหมดด้วยสร้างโรงพยาบาลด้วยสร้างโรงเรียนด้วยซื้อที่ด้วย เพราะที่ที่วัดนี้จริงๆนะมีแค่หกไร่ แต่เวลานี้มีเนื้อที่เพิ่มขึ้นสองร้อยไร่เศษเป็นที่ซื้อใหม่ ในจุลัยก็ถามป้าน้อยต่อไปว่าในเมื่อตกลงซื้อที่ แล้วหลวงปู่เอาสตังค์ที่ไหนมาซื้อล่ะ ป้าน้อยก็บอกว่าจะเพราะท่านไม่เร่งรัด ท่านบอกว่าจะให้เมื่อไรก็ได้เพราะทราบว่าหลวงปู่ไม่มีสตังค์ ก็จึงต่อมาเมื่อประกาศยอมรับซื้อแล้วจะเพราะก็พร้อมจริงๆโอน จะให้โอนเมื่อไรก็ได้จ่ายสตังค์หมดหรือจ่ายสตังค์ไม่หมดยังไม่จ่ายสตังค์เลยโอนก็ได้เชื่อใจกัน เพราะว่าท่านจ่าเพราะนี่ยอมรับนับถือหลวงปู่มาก แต่ในที่สุดหลวงปู่ก็ประกาศให้บรรดาลูกหลานทราบ ลูกหลานทราบต่างคนก็ต่างบทำบุญกันคนละคนละเล็กคนละน้อยต่างกำลัง ต่างกำลังบางคนก็ถึงแสนบ้างอย่างเจ๊เจตนาวีรผลนี่ ป้าเรียกท่านว่า คนอื่นเขาเรียกเจ๊นะหลาน แต่ป้าเรียกท่านคุณแม่คุณแม่เจตนาวีรผลอันนี้แสนบาท และคุณป้าคน แล้วก็คุณป้าคุณแม่จันทนานี่ ป้าเรียกแม่นะ ก็ทำบุญอีกทุกเดือนเดือนละเจ็ดพันบาท เป็นประจำ ในเมื่อหลวงปู่เข้ากรุงเทพคุณป้าก็ต้องมาทำบุญคุณแม่ก็ต้องมาทำบุญเดือนละเจ็ดพัน เจ็ดพัน เจ็ดพัน แล้วหลังจากนั้นก็มีคนหลายๆคนมากด้วยกันทำบุญกันไม่มากนักรายละแสนบาทเห็นจะมีรายเดียว นอกจากนั้นก็เป็นพันบาทบ้างบางทีรายก็ถึงหมื่นบาทบ้างบางรายก็ยี่สิบบาทสามสิบบาทบ้าง รวมกันมากคนเข้าเพียงเดือนเดียว ก็สามารถชำระหนี้ได้ เมื่อชำระหนี้เสร็จ ตอนที่หลวงปู่ท่านจะตีผัง จะตีผังทำอาคารร้อยเมตรแต่ความจริงไม่ใช่อาคารร้อยเมตร ท่านตั้งใจว่าจะทำติดทำเป็นเสาตั้งขึ้นสูงประมาณหนึ่งเมตร ใช้เนื้อที่ประมาณสี่ห้อง แล้วก็ยาวประมาณสี่ห้องกว้างประมาณสองห้อง จะตั้งสร้างแท่นพระบนพื้น แล้วก็ ทำหลังคามีช่อฟ้าหน้าบันจั่วเล็กๆและนอกจากนั้นพื้นต่อไปก็ไม่มีท่านกะเท่านี้ คิดว่าเงินที่ท่านมีอยู่สองแสนเวลานี้สองแสนบาทเศษๆท่านจะพอเท่าที่เงินจะพึงมี ทั้งนี้เพราะท่านรู้ตัวท่านแก่แล้ว ก็แล้วก็ป่วยไข้ไม่สบายมากแต่ถามถ้าขืนทำใหญ่ๆความตายมันเข้ามาถึงเมื่อไรก็ไม่ทราบจะเป็นเรื่องหนักใจแก่พระที่อยู่เบื้องหลัง แต่ถ้าว่าหลานรัก เหตุการณ์ต่างๆก็กลับกลายอีก ในเมื่อเป็นการซื้อที่เสร็จ โอนที่เสร็จ หลวงปู่ท่านจะไปตีผัง ทำเล็กๆคำว่าผังก็กะพื้นที่ที่ทำการก่อสร้าง ขณะที่ท่านไปที่นั่น ก็มีคุณนิรัตน์เราหาสุรโยธิน กับพัญญาคือคุณสุรัตนา และก็ในช่างเชียนช่างชิดช่างหลายๆคน แล้วก็ในดาบตระกูลเปาลิก นั่นแล้วก็จ่าตำรวจ พะเยานามสกุลจำไม่ได้ อยู่ที่นั่นก็บังเอิญหลวงปู่ใหญ่ คำว่าหลวงปู่ใหญ่ก็หมายความท่านเป็นพระผู้ใหญ่จริงๆและก็เป็นพระที่หลวงปู่ของเราเคารพนับถือมากท่านก็มาพอดีแล้วท่านก็ถามว่าจะสร้างที่ตรงไหน ก็หลวงปู่ของเราก็กราบเรียนได้บอกว่าจะสร้างที่ตรงนี้ ท่านถามว่าจะสร้างใหญ่สักเท่าไหร่ หลวงปู่ก็บอกว่าใช้ที่ยาวสักสี่สี่สี่ห้องห้องละห้องละสี่เมตร และกว้างแต่สองห้องเท่านี้ก็พอ ทำพระแปดศอกขึ้นแล้วก็ตั้งเสาทำหลังคาตามตามที่พูดมาแล้ว แต่ก็บอกว่าทำเท่านั้นก็ดี แต่ว่าทางที่ดีแล้วควรจะกะให้ยิ่งไปกว่านั้น เอาแค่สตังค์ที่ญาติโยมทำบุญมาแล้วก็ทำต่อไป ถ้าเรายังไม่ได้สตังค์ เราก็ยังไม่ทำกำหนดพื้นที่ไว้ก่อน เราทำเฉพาะเงินที่เรามีอยู่ หลวงปู่ของเราก็ถามหลวงปู่ใหญ่ท่านบอกว่าจะให้ทำยังไง ท่านก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันตีผังเข้า ที่แรกคุณจะเอายาวไปทางไหน หลวงปู่ของเราก็กราบเรียนท่านบอกว่าที่แรกจะเอายาวจากใต้ไปเหนือ หลวงปู่ใหญ่ท่านก็บอกว่าไม่ถูก ทางที่ดีต้องยาวจากตะวันตกไปตะวันออก หันหน้าไปทางทิศเหนือ และก็ไม่ใช่ยาวสี่ห้อง ต้องเป็นยาวจริงๆหนึ่งร้อยเมตรคือยี่สิบห้าห้อง และกว้างสี่สิบแปดเมตร ยี่สิบแปดเมตรคือเจ็ดห้อง ตั้งเป็นอาคารเรียกว่าอาคารร้อยเมตร ทำเสาต่อหม้อให้ครบพื้นที่ เข้าใจว่าเวลานี้เงินมีสองแสนเศษ กว่าจะตั้งเสาเสร็จก็คงมีเงินมีคนมาทำบุญพอมากบ้างน้อยบ้างอย่าหนักใจ เมื่อตั้งเสาเสร็จแล้วถ้ามีเงินต่อไปก็เทพื้นให้เต็มที่ เป็นพื้นเป็นพื้นแรก เมื่อเทพื้นเสร็จก็ตั้งพระพุทธรูป ถัดเข้ามาหนึ่งห้องจากทิศตะวันตก หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ห้องทางซ้ายพระพุทธรูปเป็นห้องบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ <coughs> และหลังจากนั้นถ้ามีสตังค์ ก็ปั้นพระขึ้นมา แล้วต่อมาถ้าใครเขามีสตังค์มาให้อีกก็ตั้งเสาตั้งไปตามสตังค์ที่มี หมดสตังค์เมื่อไรหยุดเมื่อนั้น ได้สตังค์มาใหม่ก็ทำต่อไป ถ้าตั้งเสาเสร็จ แล้วมีคนให้สตังค์อีกก็ทำพื้นชั้นบน เรียกว่าดาดฟ้า เมื่อทำดาดฟ้าแล้วถ้าทำอย่างนี้คนที่จะมาไหว้พระพุทธรูปแปดศอกเขาไหว้สบายมีพื้นที่นั่ง แล้วก็มีหลังคาเขา แต่ให้ทำตามสตังค์สตังค์ไม่มีก็เลิก <coughs> หลังจากนั้นที่ก็บอกว่าถ้าเขาให้สตังค์มาอีกคำว่าเงินถ้าเรียกสตังค์เพราะผู้ใหญ่ ก็ก่อฝาขึ้นเป็นฝาทึบมีช่องโปร่งกลางให้อากาศผ่านได้ ต่อมาถ้ามีสตังค์อีกก็ตั้งอาคารทรงไทยข้างบนไม่ต้องใหญ่โต ใช้กว้างเพียงแค่สี่เมตร ทำยอดเป็นแบบยอดปราสาทสามยอดเป็นการบูชาพระไตรสรณาคมคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ท่านก็แนะนำต่อไปท่านก็บอกว่าเท่าที่บอกมาทั้งหมดนี้นะ ราคาประมาณสี่ล้านเศษๆท่านบอกราคาเสร็จ ต่อมาเมื่อในเมื่อท่านสั่งพระหลวงปู่ของเราเชื่อท่านมานานยอมรับนับถือมานาน เมื่อท่านสั่งตามนั้นก็สั่งช่างตีผังตามนั้น แต่เมื่อสั่งช่างตีผังหลวงปู่ใหญ่ท่านก็นั่งมอง ท่านก็ติบ้างชมบ้างต่อต่อบ้างเติมบ้างขยับนี่นิดขยับนี่หน่อย ท่านก็ชี้บอกว่าตรงที่สั่งให้สร้างพระพุทธรูปตรงนี้ แล้วก็สั่งทำห้องพระบรมสารีริกธาตุตรงนี้ข้างล่างนี่มีพระบรมสารีริกธาตุ เป็นรักษารักษาของสำคัญของพุทธศาสนาไว้ หลังจากนั้นท่านก็บอกว่าฉันจะลาแล้วนะ ฉันมาธุระเท่านี้เห็นคุณกำลังจะตีผังเล็กๆก็ไม่เหมาะแต่ความจริงเราเป็นคนแก่ เราแก่แล้วแล้วก็ใกล้จะตายแล้วก็ทำทิ้งทวนอาคารใหญ่ทั้งถือว่าเป็นหลังสุดท้ายของชีวิต หลังจากนี้ไปอีกอาคารใหญ่ๆจะไม่มีอีกฉันจะไม่สร้างไม่แนะนำให้สร้างเลิกกัน เพราะว่ายังไงยังไงแล้วก็ปล่อยมันไปตายกันแค่นี้ แล้วก็ท่านก็บอกว่าฉันจะลา ก่อนที่ท่านจะขึ้นรถท่านก็บอกว่าเรื่องการเงินไม่สำคัญ ฉันจะช่วยให้คนมาทำบุญเอง นั่นก็หมายความท่านจะแนะนำลูกศิษย์ลูกหาของท่าน ที่มีความเลื่อมใสในพุทธศาสนามาช่วยกันทำบุญ จุไลก็กราบเรียนคุณป้าน้อยถามว่าคุณป้าเจ้าขา อยากจะทราบว่าหลวงปู่ใหญ่นี่อยู่ที่ไหน หนูอยากจะไปกราบบ้าง ป้าน้อยก็บอกว่าป้าน่ะเห็นแต่ท่านมาหาหลวงปู่ของเรานะ เวลาท่านมาหาหลวงปู่ของเราป้าเห็น ป้าได้ยินท่านพูดท่านมีร่างกายแก่แล้วแต่เสียงเพราะมาก ลีลาการพูดก็เพราะมีเหตุมีผล หน้าตาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสลูกตาก็สดชื่น เห็นแล้วก็ชื่นใจหน้าเลื่อมใส แต่ป้าเองก็ไม่กล้าถามว่าท่านอยู่วัดไหน การไปถามหลวงปู่เราเข้าหลวงปู่ของเราก็บอกว่า ท่านไม่บอกชื่อวัดของท่าน ฉันจะบอกได้ยังไง เป็นอันว่าถ้าใครเขาก็ยอมรับนับถือท่านก็บูชาท่านถ้าไหว้พระพุทธรูปก็ถึงพระทุกองค์อยู่แล้ว และคนทุกคนต้องเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่นับถือพุทธศาสนานะ พระทุกองค์ก็ถือว่าเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าถ้าเราถึงพระพุทธเจ้าถือว่าถึงทุกองค์ ในเมื่อหลวงปู่ของเราท่านบอกกับป้าอย่างนี้ป้าก็ไม่รู้จะตอบยังไง หลังจากนั้น ก็ จุไลก็ถามป้าน้อยบอกว่า และอาคารหลังนี้เป็นกระจกมาได้ยังไง ป้าน้อยก็เลยฟังว่าฟังไปก่อนป้าจะเล่าให้ฟัง ในเมื่องานทำแบบค่อยๆทำเป็นงานช้าๆไม่ใช่งานเร่งเร็วเร่งรีบ เป็นงานช้าๆค่อยๆทำไปค่อยๆทำไป เมื่อทำไปถึงขั้นตั้งอาคารทรงไทยบนหลังคาแล้ว แต่ว่าอาคารทรงไทยและอาคารใหญ่ยังไม่เสร็จ เป็นแต่เพียงว่ามีกำแพง เริ่มมีอาคารทรงไทย คนก็ค่อยทำบุญมากขึ้นมากขึ้นตามลำดับทุกคนเห็นก็ปลื้มใจคิดว่า หลวงปู่ของเราท่านทำของชิ้นสุดท้าย ท่านจะตายในเช้าของชิ้นนี้หรือไม่ไม่ทราบ แต่ป้าขอบอกอะไรอีกนิดหนึ่ง ช่างที่ทำนี่เป็นสองกลุ่มนะ คือช่างที่วัดเวลานั้นสองกลุ่มสำหรับช่างพร หนูสำเภา เป็นหัวหน้าในการก่อสร้างยี่สิบไร่ ทางยี่สิบไร่โน้นทางด้านใต้ติดกระติกกับคลองยาง ช่างชิด เป็นหัวหน้าการก่อสร้างวิหารร้อยเมตร และก็ช่างวิเชียร เป็นช่างก่อสร้างอาคารรอบๆหอพักหญิงข้างหลังวิหารเนี่ยสร้างพร้อมกัน แล้วก็รอบตัวเนี่ยอาคารสร้างพร้อมกัน การสร้างทีเดียวหมดพร้อมกันหลายๆอย่างก็เป็นการหนักเงินมาก แต่หลวงปู่ท่านก็อดทนท่านก็บอกกับป้าบอกว่าไหนๆพ่อก็จะตายแล้ว มันเป็นวันเวลาใกล้ตายเข้ามาเต็มที การประวิงเวลาตามหลักวิชาการก็ดีบนบานศาลกล่าวก็ดี อย่างนี้จะมีผลเพียงใดเนี่ยฉันไม่ทราบ ฉันทราบแต่เพียงว่าชีวิตฉันเดินใกล้ความตายเข้าไปทุกวัน ฉันก็เป็นหนักใจอยู่นิดว่าฉันจะสร้างเสร็จหรือไม่เสร็จจะไม่แน่ใจ ก็เป็นว่าถ้าสร้างเสร็จก็เสร็จไป ถ้าสร้างมาเสร็จก็ปล่อยเป็นภาระของคนเบื้องหลัง คนเบื้องหลังพระเบื้องหลังท่านเห็นควรสร้างต่อท่านก็สร้าง ท่านไม่เห็นสมควรสร้างต่อท่านก็ไม่สร้าง แต่การจะทำอะไรขึ้นมาทุกอย่างเนี่ยมันมีอานิสงส์ก่อนพอตั้งใจแล้วอานิสงส์ก็เกิดทันที แล้วลงมือทำแม้แต่ยังไม่เสร็จอานิสงส์ก็ได้ครบทันทีเพราะตั้งใจทำให้เสร็จ นี่หลวงปู่ของเราท่านพูดอย่างนี้นะ ต่อมาปรากฏว่าเมื่อเขาสร้างพระพุทธรูปขึ้นมาแล้วเป็นพระพุทธพระพุทธชินราช ทำเสาขึ้นมา วันหนึ่งหลวงปู่ใหญ่ท่านก็มา ท่านก็มาเรียกหลวงปู่ของเราไปที่วิหารร้อยเมตร ท่านก็ชี้ให้ดูว่าเพดาน ของพระพุทธชินราชนี่ <coughs> ถ้าเราจะปิดกระจกเงาสักหน่อยจะดีไหม จะทำให้เกิดความสวยสดงามหน้าเรียกว่าหน้าเรื่อมใสขึ้น <coughs> เป็นน่าชื่นใจกับบุคคลไปเห็นหลวงปู่ของเราก็บอกว่าดี ท่านบอกว่าถ้าบังเอิญ คนเขาทำบุญมากกว่านั้นปิดกระจกข้างหลังเสียด้วยนะ ปิดฝาหลังเป็นกระจกด้วยปิดเพดานด้วยอย่างนี้จะสร้างความสดชื่นให้แก่บุคคลผู้พบเห็น ในเมื่อหลวงปู่ของเรารับแล้วท่านก็กลับ ท่านมาประเดี๋ยวเดียว หลวงปู่ก็สั่งซื้อกระจก ความจริงกระจกที่เขาซื้อมากไม่ได้ อันดับแรกจริงๆไปซื้อจกที่กระจกที่มีคุณภาพต่ำนิดเพราะยังไม่พบกระจกที่มีคุณภาพสูงกว่า กล่องใหญ่กล่องละ แปดพันเจ็ดร้อย บาท ขอโทษ กล่องละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทอันนี้ซื้อมาสองสามกล่อง แล้วภายหลังต่อมาก็ซื้อกล่องใหญ่กล่องใหญ่นี่มีร้อยกล่องเล็ก กล่องละ แปดพันห้าร้อย บาทภายหลังนี่นะ อันนี้ซื้อมาก ต่อมาในเมื่อหลวงปู่ท่านรู้ราคากระจก ท่านก็บอกก็ลูกหลานที่มา ว่ากระจกปิดพระนี่นะกล่องใหญ่กล่องละ แปดพันห้าร้อย แต่ค่ากล่องเล็กแล้วก็กล่องละแปดสิบห้าบาท ใครจะทำบุญด้วยก็ได้นะ ตามกำลังศรัทธาเอากันคนละกล่องเล็กแล้วสี่คนกล่องเล็กแล้วเอาคนละกล่องใหญ่ก็ตามใจตามศรัทธา เพียงเท่านี้ละหลานรัก ปรากฏว่าเงินค่ากระจกมาลิ่ว มึงกล่องกูกล่องกล่องเล็กบางท่านเอาลังใหญ่เลยลังละ แปดพันห้าร้อย บาท ก็มีหลายๆท่านขนาดบริจาคยกลัง แต่คนที่มีทุนน้อยก็มีสามคนสี่คนกล่องเล็กคือแปดสิบห้าบาท ท่านที่มีทุนมากหน่อยก็คนละกล่องคนละกล่องบ้างสองกล่องมากล่องละแปดสิบห้าบาท ของน้ำมากมาจากของน้อย เป็นอันว่าเงินค่ากระจกไม่คั่น ก็ปิดได้ตลอดในเมื่อปิดได้ตลอดฝาและเพดาน ต่อไปหลวงปู่ของเราก็คิดว่า ถ้าหากว่าจะปิดเสาด้วยจะดีไหม ก็ปรึกษากันบอกว่าการเห็นที่จังหวัดเชียงใหม่ เขาก็จกปิดเสามันดูแล้วมันดีชื่นใจ ก็พอดีวันรุ่งขึ้นหลังจากที่ปรึกษากันแล้วก็หลวงปู่ของเรากับพระ กับเจ้าหน้าที่ หลวงปู่ใหญ่ที่ก็มาแต่บอกเอางี้ก็แล้วกัน อย่าปิดแต่เสาเลย ปิดเพดานทั้งหมดหลัง ปิดฝาทั้งหมดก็แล้วกันปิดเสาด้วย ก็กราบเรียนถามท่านว่ากระจกจะมีพอหรือค่าแรงงานจะมีพอหรือ ท่านก็บอกว่าค่าแรงงานนี่เอางี้ก็แล้วกันนะ เงินค่าวัตถุมงคลบ้าง เงินสังฆทานบ้าง และก็เงินถวายเป็นส่วนตัวบ้าง และก็เงินที่เขาถวายไม่จำกัดประเภทบ้าง อย่างนี้ทั้งหมดเรามาใช้ค่าแรงงานกับการก่อสร้างทุกอย่างได้ ท่านถามหันมาถามหลวงปู่ของเราว่าเงินที่เขาถวายเป็นส่วนตัวเธอเก็บไว้เท่าไหร่ หลวงปู่ของเราก็บอกว่าไม่มีจ่ายหมดทุกเดือนพร้อมกับเงินสงฆ์ ทำการก่อสร้างมันจ่ายภายในบ้างค่าอาหารการบริโภคของพระค่ากระแสไฟฟ้า ค่ากระแสไฟฟ้าเมื่อปีที่แล้วมาต่างจ่ายเดือนสุดท้ายเดือนตุลาคมถึงเดือนละแสนสองหมื่นบาท จุลัยฟังแล้วก็หูอื้อ บอกคุณป้าค่าไฟฟ้าในองค์การเก็บเดือนละแสนสองหมื่นเจ้าหรือ ป้าน้อยก็บอกว่าไม่ใช่แสนสองหมื่นถ้วนนะหลานรัก แสนสองหมื่นบาทเศษ แต่เวลานั้นดวงโคมแสงสว่างไฟฟ้ายังไม่สว่างเท่านี้น้อยกว่านี้เยอะ น้อยกว่านี้เท่าตัวกว่าหรือเล็กเดี๋ยวเรียกว่าถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของปัจจุบัน เวลาหลวงปู่ของเราเห็นท่าสู้ไม่ไหวก็ปั่นเครื่องใช้เอง ใช้เครื่องกำเนิดไฟฟ้าเองหลังจากเก็บเขาเก็บไปเดือนละสองแสนบาทแสนสองหมื่นบาทเศษ พอปั่นเครื่องใช้เองเดือนแรกเสียห้าหมื่นบาทเศษสว่างทั้งวันไม่ใช่หรี่ไฟเลย ก็เป็นว่าเวลานี้คิดว่าถ้าติดไฟครบก็จะต้องจ่ายเดือนละแสนเศษ แต่ว่าถ้าคิดกับไฟใช้ไฟองค์การอาจจะถึงสามแสนบาทเศษ ต่อมาเมื่อหลวงปู่ใหญ่ท่านบอกอย่างนั้นหลวงปู่ของเรา ก็เรียนก็แจ้งให้บรรดาลูกหลานทราบทุกคนก็พร้อมใจกัน และต่อมาหลวงปู่ก็เราก็คิดว่าของเราคิดว่า เสาแต่ละต้นมีคนถามว่าราคาเท่าไหร่ จึงให้เจ้าหน้าที่คิดคิดค่าเหล็กค่าทรายค่าหินค่าปูนเสร็จ ค่าแรงงานด้วยทำเสา แล้วก็คิด ค่ากระจกเท่าไหร่ค่าแรงงานของกระจกเท่าไหร่ เมื่อคิดเบ็ดเสร็จแล้วได้ราคาต้นละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท พอบอกราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทก็ปรากฏว่ามีเจ้าภาพเยอะที่มีชื่อติดเป็นแถวๆก็ยังเหลืออยู่บ้างส่วนที่ยังเหลือก็ไม่เหลือทั้งหมดเวลานี้ก็ทำบุญกันมา ที่ยังทำป้ายไม่เสร็จยังมีหลายต้น แต่ถ้าจะถามว่าทุกคน เวลานี้ใครอยากจะทำบุญกระจกจะทำได้ไหม ป้าก็ขอบอกให้หลานทราบย่ายังทำได้กระจกยังใช้เยอะ แม้แต่กระจกเก่าก็ยังชำระหนี้เขาไม่ค่อยจะหมด ตอนนี้มาถึงค่าหินอ่อน ค่าหินอ่อนนี่ตาตารางเม็ดละสองร้อยห้าสิบบาท ค่าปูตาตารางเม็ดละสี่สิบบาท ลองคิดเบ็ดเสร็จแล้วก็ตาตารางเม็ดละประมาณสองร้อยเก้าสิบหรือสามร้อยบาทนั่นเอง ก็เป็นนั้นว่าคนทั้งหลายก็พากันช่วย ช่วยซื้อหินอ่อนจนสำเร็จ เป็นว่าหลวงปู่ท่านประกาศว่าเวลานี้ท่านไม่มีหนี้ นั่นก็หมายความหนี้ที่ค้างค้างค้างประจำเดือนนั้นไม่มี แต่ละเดือนท่านมีหนี้เพราะว่าของสั่งมาก่อนยังไม่ได้จ่ายสตังค์ ก็นี้ถ้าว่าท่านตายเวลานี้พระทั้งหลายที่รับภาระเบื้องหลังก็รับแค่หนี้ประจำเดือน แต่ว่าหนี้ข้างค้างไม่มีกันแน่เพราะว่าท่านเกรงว่าท่านจะตายเร็ว ก็รวมความว่าจุไลซักถามความเป็นมาของวิหารร้อยเมตร และต่อมาป้าน้อยก็บอกว่าหลานรักนี่พูดอาคารภายในนะ เฉลียงด้านหน้านะปู่ใหญ่ท่านก็มาสั่ง บอกให้ทำเฉลียงกว้างหน้าออกไปกว้างสามห้องห้องละสี่เมตร เป็นกว้างสิบสองเมตรยาวด้านละ ยาวทั้งหมด ร้อยแปดเมตร คือเกินหัวสี่เมตรเกินท้ายสี่เมตร เป็นร้อยแปดเมตรก็จะหัวหัวเสาทั้งหมดติดบัวแล้วก็ติดกระจก ก็พ่อถามป้าก็ถามท่านปู่ของเราบอกว่า กระจกเสา กระจกเสาภายเออก็เสาภายนอกพร้อมกระจกบัวนี่ราคาต้นละเท่าไหร่ ถ้าให้ช่างคิดแล้วก็บอกว่าราคาไม่เกิน สองพัน บาท จุไลก็บอกว่าแหมทั้งหมดนี่นะ หนูจะไปบอกแม่ ว่าเสาต้นละ สองพัน บาทแม่คงจะหาได้ ปีนี้ไม่ได้ปีหน้าก็ได้ปีหน้าไม่ได้ปีโน้นก็ได้ นี่ยังไม่มีใครเป็นเจ้าของใช่ไหมป้าน้อยก็บอกยังไม่มีเจ้าของ แล้วเสาภายใน ต้นละ หมื่นสองพัน บาทก็ยังมีเจ้าของไม่ครบ สำหรับโคมไฟนี่ คุณเจนจันตนาวีรผลช่วยเป็นพิเศษ หมายความโคมไฟดวงใหญ่ราคาหน้าร้านเขาจริงๆ สามแสนบาท แต่อาศัยคนที่ขายโคมไฟจริงชอบกับท่านเจนจันตนามากจันนาวีรผล ท่านขอลดมันได้หรือเหลือดวงละหมื่นแปดแสนแปดหมื่นบาท สำหรับโคมไฟโคมย่อม ราคาหน้าร้านเขาแสนบาทท่านจันตนาก็ขอลดมาครั้งแรกเหลือห้าหมื่นบาท ต่อมาเหลือสี่หมื่นแปดพันบาท ตัวท่านจันตนาเองนะ ป้าน้อยเล่าให้หลานฟัง ที่แรกท่านรับโคมไฟดวงใหญ่หนึ่งดวงดวงเล็กสี่ดวงล้อมรอบ ต่อมาเมื่อใกล้จะตายนี่ท่านก็ซื้อถวายเพิ่มมาอีกสิบสามดวงเพื่อให้เต็มอัตรา คือสามแถวนั้นยังขาดอยู่สิบห้าดวงแต่บังเอิญมีเจ้าของแค่สองดวง ท่านจึงเหมาอีกสิบสามดวงเป็นท่านไฟเต็มอัตราสามแถว แล้วก็ท่านจันทนานี้มีประโยชน์มีมีคุณมีประโยชน์กับวิหารร้อยเมตรนี่มาก ฉะนั้นหลวงปู่ของเราจึงสร้างมณฑปให้ มณฑปเวลาเนี้ยอยู่ข้างด้านทิศตะวันตกหน้าวิหารร้อยเมตร เป็นมณฑปของท่านจันทนาวีรผล จึงว่า เดือนอะไรล่ะเดือนธันวาคมวันที่สิบหกธันวาคมพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม และสามสิบสอง สิบหกธันวาคมพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ท่านสุวรรณวีรผลสามีของท่านจันทนาวีรผล จะแห่รูปหล่อของท่านจันทนาวีรผลมา แล้วก็ตอนในเพลนะจะแวะที่จังหวัดอุทัยธานีแห่ทั้งเมือง เอาสิงโตสิงโตนครสวรรค์มีคนเต้นประมาณสองร้อยคน แห่ในเมืองทุกสายของถนนในเมืองเสร็จ แล้วก็นำขบวนมาวัด อีกครึ่งกิโลเมตร จะถึง <coughs> จะถึงวัด สิงโตจะลงจัดการแห่เต้นกันมาจนกว่าจะเข้าวัด วันนั้นท่านสุวรรณวีรผลสามีของท่านจันทนาวีรผล จะทำบุญถวายภัตตาหารกับพระทั้งวัดและก็ทำบุญอย่างอื่นด้วย จากนั้นท่านบอกว่าถ้าใครจะมาชมสิงโตวันนั้นอนุญาตให้มาชมได้ ทางวัดก็คิดว่าจะสร้างมณฑปของท่านจันทนาวีรผลเสร็จทัน <coughs> เอาละบรรดาท่านผู้อ่านทุกท่านมองเวลาก็หมดพอดีขอลาก่อน เพราะความสุขสวัสดิ์วิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้อ่านทุกท่านสวัสดี